ขอนอบน้อม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา เนื่องจากวัน เทศกาล ก็เข้ามาได้ พบเจอกัน แล้วก็ผ่านไป นั่นหมายถึง น้อมถึงชีวิต ช่างน้อย นักเหลือเกิน ในการที่ ใช้ชีวิตกัน สิ่งที่มา ตักเตือนตัวเรา ก็จากเหตุที่เคยได้เห็นได้ยิน มาในอดีต และก็ในปัจจุบัน ในเรื่องชีวิต น้อยนัก เป็นคำเตือนคำสอนแล้วก็เป็นสุภาษิต ต่างๆที่เราจะต้องน้อม มาสู่การ มีชีวิตของเรา และพอดี พวกเราพุทธบริษัทสีนั้น ก็มีความยึดมั่นถือมั่น ในเรื่อง บาปบุญคุณโทษ จึงเป็นเครื่องเตือนตัวเองเสมอเรื่องการทำหน้าที่ของตน การพัฒนาจิตใจ ในพระธรรมคำสอน ในเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คู่กับการใช้ชีวิต ในศีลต่างๆ ในการสร้างทานรักษาศีล ในการเจริญสติ ที่จะทำภารกิจหน้าที่ของเรา ในชีวิตที่น้อยเหลือเกิน ก็จำเป็นจะต้อง มีการพัฒนาการในหน้าที่ ต่างๆของพวกเราพุทธบริษัทสี่กัน เนื่องจากวันเวลาช่างรวดเร็วตามความเป็นจริงนั้น ถ้าเรา ประมาทพลาดพลั้ง ไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจของเรา เพื่อจะไปทำความเข้าใจ ในสิ่งที่เป็นสัจธรรม ในพระธรรมคำสอน ในอริยสัจสี่ที่เราได้มีการระลึกน้อม ความจริงของชีวิตกัน เพราะสิ่งที่เราใช้ชีวิต แต่ละวัน ถ้าเราน้อมถึงความเป็นจริงนั้น จะทำให้เราไม่ประมาทในชีวิตเรา การสร้างบุญ ที่เราสั่งสมการให้การสร้างทาน จากแรงกายวาจาใจ ของเรานั้น เพื่อจะนำ ไปสู่การถ่ายถอนใจของเรา และเห็นถึงการกระทำของเรานั้นของตน ทุกคนนั้นในพุทธบริษัทสี่ ก็จะต้องน้อมเรื่องการเสียสละ <coughs> การสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตน สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับท่าน กับชาติ และจะทำให้เรามีความเชื่อมั่นในกิจกรรมที่เราดำเนินชีวิตของเรา จะเป็นหน้าที่ทางกายทางวาจาทางใจของเราจะกระทำภารกิจใดๆเราต้องนึกถึงเราได้ทำการกุศล คู่กับการทำหน้าที่ของเราไปด้วย เพราะฉะนั้นจึงต้องบอกกล่าวทายาทลูกหลานหรือบอกตัวเรา ว่าการที่เราจะใช้ชีวิตของเราให้มีความเบิกบาน แล้วก็พร้อม ที่จะมี ความเป็นไปตามความเป็นจริงของชีวิต สิ่งที่เราจะทิ้ง อนุสรณ์ของชีวิตนั้นก็จะต้องมี แนวทางของเรา ยึดมั่นถือมั่นในการตอบแทนคุณต่างๆ เพื่อระลึกเข้าไปไว้ในใจของเรา เราต้องมาน้อมการตอบแทนคุณของ ชาติของศาสนา ของผู้นำหรือพระมหากษัตริย์นั้น เราจะต้องมีการน้อม เหตุที่เราต้องมีต้องเป็นต้องอยู่ในเหตุของปัจจุบันกาล ถ้าเราไม่มีความ สำนึกในความกตัญญู สำนึกในการถ่ายถอนเรื่องการยึดมั่นในชีวิต ก็ทำให้เราหลงไปในกระแสโลก ทางเดียวก็ทำให้เราได้เห็น ภาพ การเศร้าสลดหดหู่จิตใจ ด้วยเหตุของความเชื่อมั่นว่าชีวิตนั้นเที่ยง แต่พอเห็นความสลด หดหู่ใจ เกิดขึ้นกับเราได้เห็นนั้น ก็แสดงว่า บุคคลนั้นไม่ได้มีการเรียนรู้เรื่อง การพัฒนาใจ ว่าสิ่งที่เรายึดมั่นไม่ได้นั่นคือความจริงของชีวิต มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย เป็นเรื่องปกติของชีวิตพวกเรากัน ความเพียรที่เราใช้หน้าที่นั้น จะต้องมุ่งมั่นด้วยความสุจริต ก็คือการรักษาศีล ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่น ก็มีโอกาสได้น้อมตักเตือนตัวเรานะจนกระทั่ง ผ่านพ้นมาสู่สูงวัย ความจริงแล้วก็ช่างเร็วเหลือเกิน เดินทางมาสู่ผู้สูงวัย อย่างที่เรา นะเผลอตัวเผลอตนไปหรือไม่ แต่ก็ใช้โอกาสอันดี ในการที่ได้เห็นได้ยินพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ใช้ชีวิตยึดมั่นถือมั่น ในบาปบุญคุณโทษ พอยึดมั่นในบาปบุญคุณโทษ ก็ทำให้เรามีความขยันหมั่นเพียร สร้างระเบียบวินัยให้ตนเอง รู้จักการ รักษาการใช้ชีวิต การพัฒนา รู้จักการมีน้ำใจที่จะปลูกฝัง ให้เส้นทางของเรานั้น มั่นคงในเรื่องยึดมั่นถือมั่น ในการเรียนรู้พระธรรมคำสอนกับการใช้ชีวิตของเราไปด้วย แต่สิ่งเหล่านี้ เรียกว่าเฉพาะตนเฉพาะบุคคลที่จะต้องใส่ใจ เรื่องหนทางของชีวิตหรือไม่ วันเวลาช่างผ่านพ้นมารวดเร็วเหลือเกิน นะเปรียบเสมือนวันสุดท้ายของชีวิต นะใกล้มาถึงหรือมาถึง ในนาทีต่อไปหรือ วันต่อไปหรือไม่ ถึงที่เราไม่ประมาทเหล่านี้ ก็จะต้อง น้อมสิ่งที่เป็น ที่พึ่งของเรา ในที่สุดนั้น ที่พึ่งของเรา ประกอบไปด้วย จิตใจจะต้องมีที่ยึดเกาะ แล้วก็มีการพัฒนาใจ เพื่อจะให้รับสภาพแห่งความจริงกันได้ ตามประสบการณ์ ก็ได้มีโอกาส ใช้ ความรู้สึกใช้การกระทำของเรา ไปพบปะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พบปะผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายของเรา แล้วก็ได้มีกิจกรรม ในการที่ เปรียบเทียบการใช้ชีวิต เปรียบเทียบการเจริญ ประพฤติปฏิบัติใจ ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ยามที่เรา มีโอกาสเคลื่อนไหวตัวเอง ไปพบปะไปแลกเปลี่ยน นะไปรับฟัง ก็จะมีโอกาสได้ใช้ชีวิต นะไปรับฟัง ไปแลกเปลี่ยนดังกล่าว เพื่อจะให้เป็นเครื่องเตือน ตัวเราว่าชีวิตของเรานั้น ไม่เที่ยง นะไม่สามารถที่จะ ยึดมั่นถือมั่น ว่าเรามีวาระของปัจจัยภายนอก และเราจะใช้ปัจจัยภายนอกแสวงหาความสุขของเรา แต่จริงๆแล้วถ้าเราศึกษาเรียนรู้ ในพระธรรมคำสอน เป็นของที่เรา น้อมความ พอดีหรือความถนัด ให้เกิดขึ้นกับเราก็น่าจะเพียงพอ แต่ยึดมั่น เป็นเบื้องต้น ที่เราจะต้องครองไว้ในใจสม่ำเสมอนั้น ก็น้อมสิ่งที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่เราจะต้องเห็นเส้นทางของการพัฒนา นะเป็นผู้ที่เจริญทางใจ จะต้องทำอะไรบ้าง ก็จะมีการฝึกนะฝึกอบรมนะการ พื้นฐานเบื้องต้นก็การให้ นะการให้ซึ่งยังไม่ได้เข้าถึงใจทั้งหมดทั้งปวงนั้น เพราะเหตุการให้ นั้นหมายถึงเรากำลังเจริญกุศลอยู่ แต่ถ้าหากว่าการให้เข้าถึงจิตถึงใจของเรา ก็หมายถึงเรายอมรับกับชีวิตนั้น ไม่เที่ยง และก็น้อยนักเหลือเกินที่เราจะทำการตอบแทน มีการระลึกสิ่งที่ขาดตกบกพร่องของเรา ก็เป็นเครื่องตรวจสอบ กายวาจาใจของเรา ที่จะใช้ชีวิต อย่างมีระเบียบวินัย อย่างยอมรับความจริงของชีวิต เราเกิดมา พักเดียว ก็จากกัน แต่ก่อนที่เราจะพลัดพรากจากกันเราก็จะต้องมีสิ่งที่สืบทอด ในการเรียนรู้ชีวิตตามความเป็นจริงก็คือเรื่องเรียนรู้เรื่องสัมมาอาชีพ เรียนรู้เรื่องการมีเมตตาต่อกัน แล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตของเรา ให้อยู่ในกรอบ ของความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร แล้วก็เรียนรู้เรื่อง ทำใจให้เบิกบานทำใจให้มีศีลธรรมประจำใจ การที่เราจะทำใจของเรา ให้เข้าถึงความเมตตา เข้าถึงความปล่อยวางนั้น มันก็ต้องมีความเพียร นะถ้าบุญภาวาสนาดีๆเราไม่ได้ ลังเลสงสัย ก็จะทำให้เรา มีความเจริญขึ้นในเรื่อง การเข้าถึงกระแสแห่งความเมตตา หรือกระแสความวางใจของเรา เมื่อเข้าถึงความเมตตาเราจะเห็นว่าทุกอย่างในโลกเป็นเพื่อนทุกข์กับเรา จะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเจ้านายเป็นบริวาร หรือจะเป็นหมู่มิตรสหายของเรา ทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนทุกข์ ของเรา ก็ทำให้เราได้เห็นสิ่งต่างๆนั้น จะเก็บเกี่ยวรักษา นะพระธรรมคำสอนเข้าถึงใจกันหรือไม่ ความกล้าหาญซึ่งไม่ได้หมายถึงเป็น นักเลงหรืออันธพาล ใดๆนะความกล้าหาญหมายถึงรับความจริงได้ พร้อมที่จะเป็นผู้ให้พร้อมที่จะเป็นผู้เสียสละ พร้อมที่จะให้ความรู้สึกที่ดีต่อกัน นะการที่ เรายึดมั่นถือมั่นในพระธรรมคำสอน เราไม่ได้หมายความว่าเรา จะปลีกวิเวกตามลำพัง แต่เราจะใช้ชีวิตที่มีร่างกายนั้น ก่อประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตน ก่อประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับท่านโดยที่ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยประการใด เพราะเหตุอย่างนี้เป็นแรงกระทบให้มีความรู้สึก เหนื่อยเบื่อ แล้วก็จิตใจของเราเปลี่ยนแปลง สลดสังเวชขึ้นหรือไม่ ความเบื่อหน่ายก็ดีความเหน็ดเหนื่อยก็ดี หรือความรู้สึกมีปัญหามากมายก็ดีนั้น เป็นโจทย์เป็นแบบทำให้เราได้เห็นว่าใจของเรา ยึดมั่นถือมั่นเหล่านี้หรือไม่ ถ้าใจของเรายังยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่เป็นเราว่าเหน็ดว่าเหนื่อย ว่ามีความรู้สึกบีบคั้น ความรู้สึกไม่ได้อย่างใจ ทำให้ใจของเรา เศร้าหมองหรือไม่ ถ้าหากว่าใจของเรา เป็นกลางหรือพร้อมที่จะเห็นสัตว์โลกเป็นเพื่อนทุกข์ โดยมีความเมตตาอยู่ในใจ นั่นแสดงถึง เราก็มีความเปลี่ยนแปลงนำใจของเราให้เกิดสลดสังเวช ในความเบื่อหน่ายในความรู้สึก กระทบกระทั่งต่างๆก็ทำให้เป็นผู้ที่เข้มแข็งภายใน กลายมาเป็นความเมตตาเกิดขึ้นในใจ และพร้อมที่จะวางใจเมื่อเกิดการสูญเสีย วางใจเมื่อเกิดการได้มา วางใจเมื่อถึงกาลเวลาของชีวิตเหล่านี้ ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาว่าชีวิตนั้น น้อยนักจริงหรือไม่ ถ้าเรามีโอกาสนะเรียนรู้ตนเองเรียนรู้พระธรรมคำสอน ความมั่นใจในการที่เรา รักษาใจ ก็กลายมาเป็นความปกติใจ โดยที่ไม่ต้อง ควบคุมบังคับใจของเรา นะสิ่งที่เรากระทำก็เป็นธรรมชาติ สิ่งที่เราใช้ชีวิตก็เป็นธรรมชาติ สำนึกโดยหน้าที่หรือสำนึกเพราะจิตสำนึกเกิด ถ้าสำนึกว่าเป็นหน้าที่ เราก็จะต้องควบคุมด้วยศีล ใจเขาใจเรา ถ้าเราควบคุม หรือหมดการควบคุม นะไปสู่ความเป็นปกตินั้น ก็แสดงว่า เกิดขึ้นที่ใจ โดยที่ไม่ต้องควบคุมประการใด นะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีร่างกายก็สร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน โดยปกติไม่ต้องมีการควบคุม นะเกิดจากการฝึกสติก็ดีหรือการฝึกใจก็ดี ทำให้เราเป็นผู้ที่มีความพร้อมได้ นะ เหตุจากเรา มีความพร้อม เห็นชีวิตไม่เที่ยงชีวิตน้อยนัก เป็นเครื่องเตือนอย่างดีเหมือนกัน และใช้ชีวิตแต่ละวัน เหมือนกันน้อมระลึกเสมอว่า ชีวิตทุกคนนั้นวันหนึ่งก็ต้องพลัดพรากจากกัน นะการรอคอย การคาดหวัง ก็จะหมดไป เหลือแต่สิ่งที่มุ่งมั่นในความเพียรต่างๆที่เรามีร่างกาย มีจิตใจที่จะทำหน้าที่ ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านสืบลูกสืบหลานของเรา และเพื่อจะให้ เข้าใจถึงความจริงของชีวิตนะซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นความมั่นใจก็เกิดจากการเรียนรู้การกระทำ ตามพระธรรมคำสอน การยกจิตยกใจ ก็จะต้องน้อม สู่สัจธรรมเสมอเรื่องไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ยึดมั่นถือมั่นกันไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ก็มีวิธีการมากมาย ที่เราได้มีโอกาส ไปทำให้ใจของเราสลดสังเวช ก็ด้วยสิ่งที่เราได้สัมผัสได้เห็นได้เกี่ยวข้อง ก็ทำให้ถอนใจของเราจากความยึดมั่นถือมั่นต่างๆได้ควบคู่กันไปอีกด้วย ทั้งดูตัวเองในกรรมฐานกองใดก็ตามที่เราน้อมเข้ามาดู ในสิ่งที่ร่างกายของเรา นะไม่เที่ยง เราก็เป็นกรรมฐานกองหนึ่ง พร้อมกับสิ่งที่ได้เห็นได้ยินต่างๆกระทบเข้าไปในใจ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่น้อมเห็นความเปลี่ยนแปลง แล้วก็เช่นกัน การที่เราไปร่วมกิจกรรม งานบวช งานศพ งานบันเทิง งานแสดงความยินดี ต่างๆเหล่านี้ หรือทำให้เราได้เห็นว่าทุกอย่าง ก็จบไปหมดไป เปลี่ยนยุค เปลี่ยนสมัย และในที่สุด ก็จะลืมกันไป โดยที่เราไม่ได้น้อมนั่นคือพระธรรมคำสอน ในการใช้ชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเมื่อเรา ได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอน เราใช้ชีวิตของเราให้เต็มที่เต็มกำลัง ไม่ต้อง คิดว่าเหลืออีกนาน นะความจริงแล้ววันต่อวัน นาทีต่อนาที ที่เราจะต้องน้อมถึงความจริงของชีวิต ก็ทำให้เบิกบานนะภายในก็จะเบิกบาน ไม่รู้สึกบกพร่องประการใด เพราะสิ่งที่เราได้กระทำก็มีการตรวจสอบพฤติกรรมของเราได้ทุกวันทุกขณะ เมื่อเรามีการฝึกฝนสติระลึก ให้เป็นให้เข้าถึง ก็จะทำให้เรา เข้าใจตามพระธรรมคำสอน ที่ได้กล่าวไว้การออกจากทุกข์นั้น นะก็จะต้องเรียนรู้กันไปว่าการที่ จิตใจของเราเกิดจิตใจของเราไม่เกิด หมายความว่าอย่างไร นะเพราะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้อง นำมาเล่าสู่กันฟังว่าชีวิต น้อยนักควรจะต้องกระทำความเพียร ให้ยิ่งขึ้นให้มากขึ้น ความเพียรไม่ได้บีบคั้นนะเป็นสิ่งที่เราทำตามธรรมชาติของเรา หมายถึงการฝึก แรงสัมผัสแรงกระทบ และแรงตั้งมั่นที่เรา ใช้ร่างกายของเราดูแลตนเองหรือไม่ ดูแลสิ่งที่มีการพัฒนาใจขึ้น อย่างไรบ้าง นะเพราะนั้นจึงจำเป็นเหลือเกิน ที่จะต้องเป็นการตักเตือนตัวเองเสมอว่า ยามได้มา ใจของเรา ถึงความวางใจหรือไม่ การเสียไปใจของเราวางใจหรือไม่ นะถ้าเราวางใจทั้งได้มา วางใจทั้งเสียไป ก็แสดงถึงว่าเราก็ยังมีความพร้อม นะในการใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์กัน นะก็พอสมควรกับเวลานะก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ